สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็พอมีเวลานะครับ ที่จะมาบันทึกรายการต่อนะครับ ให้เสร็จครบทุกราศีนะครับ ของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่ แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอสักครู่ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ แล้วก็แจ้งกลับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการ ผูกดวงวางลัคนานะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทักเข้ามาแล้ว อย่าทักเข้ามาแล้วเงียบนะครับ ให้อาจารย์ถามย้อนกลับว่าจะติดต่อเรื่องอะไรครับ ไม่ต้องให้อาจารย์ถามนะครับ ให้แจ้งเลยว่าอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ และแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อตามที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ แล้วรอนะครับ ก็อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้จบภายในวันนั้นนะครับ อาจจะเร็วบ้างช้าบ้างก็แล้วแต่คิวนะครับ สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อาจารย์ก็ถือว่าปีหนึ่งปีที่น่าสนใจและก็และก็น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับ ถึงสี่ดวงนะครับ ดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็อยู่ไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แต่ระหว่างทางก็จะมี โยกย้ายราศีมีพักบ้างมีเสริฐบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของคลิปที่จะพูดเกี่ยวกับว่าดาวย้ายแล้วมีผลอะไรเกี่ยวกับราศีไหนบ้างนะครับ ดาวดวงที่สองนะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ คราวนี้ไปจริงๆแล้วนะครับ ในวันที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวๆไปเลย เจ็ด ปีนะครับ จนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ดวงที่สามนะครับ ที่จะยกย้ายราศีก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ จะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็อยู่ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงที่สี่ ดวงสุดท้ายนะครับ จะยกย้ายราศีจนช่วงปลายปีแล้วนะครับ จะยกย้าย ก็คือดาวราหูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็แล้วก็อยู่ไปจนถึง สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง สี่ ดวงนะครับ มันก็ต้องมีมุมที่ดีและไม่ดีสำหรับแต่ละลัคนาราศีอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะเป็นในคลิปต่อๆไปนะครับ อาจารย์ก็จะพูดเกี่ยวกับว่า การยกย้ายของดาวนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะส่งผลอย่างไรแต่ละราศีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้ด้วยนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวเจริญภพกัมมะก็คือดาวจันทร์นะครับ แต่ถ้าดูจากภาพรวมของพื้นดวงชะตานะครับ แบบภาพรวมก็ถือว่าช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีตุลก็คงเหนื่อยเอาการนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ต้องอดทนนะครับ แล้วก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็คิดพิจารณาให้รอบคอบด้วยสตินะครับ แล้วก็ลุยให้เต็มที่ ยังไงมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับลัคนาอื่นนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมมากๆนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆจนถึง สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นกระดุมพระมรณะก็ค่อนข้างชัดเจน มันมีมุมมีเกณฑ์ที่เราต้องมีรายจ่ายนะครับ ที่เราต้องจ่ายออกไปได้มาเราก็ต้องเสียเงินออกไปนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ กับอีกนัยยะหนึ่งนะครับ มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ต้องเสียเงินในการเขาเรียกว่ารักษาตัวเองนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าเราได้ฟังได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ เพราะว่าวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็คือวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อีกประมาณครึ่งเดือนนะครับ ดาวอังคารก็จะ โคจรนะครับ เข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับ ในเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาของลัคนาราศีตุลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างน้อยเรารู้ก่อน เราจะได้เตรียมความพร้อมได้ก่อนแล้ว เนื่องจากช่วงเวลานี้ดาวอังคารเองเนี่ยก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าโคจรวิปริตนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ อยู่พักใหญ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงเวลานี้มันก็เป็นอะไรที่อึมครึมนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลก็จะทำอะไรก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ มาบวกกับเรื่องการงานด้วย มันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่มันก็ต้องเหนื่อย ก็ต้องอดทน ต้องลุยให้เต็มที่นะครับ การเงินมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้ดี แต่ถ้าใครติดตามอาจารย์มาก่อนนั้นเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ทำการพยากรณ์เนี่ยจริงๆในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า เนี่ยอาจารย์ทำการพยากรณ์จบไปตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าการโคจรของดวงดาวเป็นยังไงนะครับ ติดตามมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้แล้วก็เตรียมความพร้อมได้ดีนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ยังไงอาจารย์ก็มองว่าก็คงผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับ สู้ลุยให้เต็มที่นะครับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวอังคารนะครับ เป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ ปัตตนิมรณะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึง สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในเรื่องของคู่ครองนะครับ หุ้นส่วนนะครับ ก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แต่จริงๆในเรื่องความรักเนี่ยของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย มันมีดาวอีกดวงนึงค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะดาวราหูเองก็โคจรมาเล็งลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะครับ เข้าเกณฑ์พินทุบาท เพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ว ถ้าใครได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะได้รู้รายละเอียดตรงนี้อยู่แล้ว จนถึงป่านนี้อาจารย์มั่นใจว่าก็คงจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็เตรียมความพร้อมตั้งรับ แล้วก็ลุยนะครับ ก็คงฝ่าฟันไปได้ไม่ยากนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ โรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เนื่องจากว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียตังค์ไปกับการรักษาดูแลตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็จงดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำร่างกายเราให้แข็งแรงนะครับ โอกาสที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็น้อยลงนะครับ ไม่ประมาทนะครับ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุก็จะน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ก็ขอให้แค่เราตั้งสติให้ดีให้รู้ว่า อ๋อ มันมีมุมมีเกณฑ์แบบนี้ แล้วทางแก้ต้องทำแบบนี้ หรือทางแก้ พอเราได้ฟังแบบนี้แล้วเราไปนั่งคิดทบทวน อ๋อ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร การเงินมีปัญหาเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไร ถ้าเรารู้ เราแก้ไขปัญหา หนักอาจจะเป็นเบา เบาอาจจะเป็นไม่เกิดอะไรเลยก็ได้นะครับ สำหรับแต่ละคน เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในทุกคลิปก็คือว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าพื้นดวงเดิมคุณเป็นอย่างไรนะครับ ประการสำคัญคือคุณต้องรู้ลัคนาตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ว่าลัคนาตัวเองคืออยู่ลัคนาอะไรจริงๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเกิดสำคัญมาก อันนี้ชัดเจนนะครับ และถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ ก็สามารถแอดไลน์ Official มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ไหนๆวันนี้อาจารย์ก็ทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับของเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกอยู่แล้วนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับยังเหลืออีกสองเดือนเท่านั้นครับก็ จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ อาจารย์ก็ขออวยพรล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็พยากรณ์ล่วงหน้าแล้วก็อวยพรล่วงหน้าให้เรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับให้จบในคลิปเดียวนะครับของชาวลัคนาราศีตุล ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานนะครับด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับแล้วก็ลุยให้สุดกำลังนะครับยังไงมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ขอให้มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีนะครับ และพอหลังจากผ่านวิกฤตไปแล้วนะครับก็เหมือนกับฟ้าหลังฝนนะครับและเดี๋ยวพอหลังจากพฤหัสบดียกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับ มันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับอีกมากมายนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าลืมติดตามนะครับถ้าชอบถูกใจก็ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ